เคยเป็นไหมคะ พอกินข้าวเที่ยงเสร็จทีไร ง่วง เพลีย ไม่มีแรง หรือหิวบ่อย อยากกินหวานตลอดเวลา อาการพวกนี้อาจไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดานะคะ แต่อาจเกิดจากวงจรน้ำตาลที่คอยปั่นป่วนระบบพลังงานของร่างกายเราอยู่ได้ได้ เริ่มจากภารกิจแรกเลย รีเซ็ตลิ้นจากความติดหวาน ก่อนปรุงอะไร ลองชิมรสธรรมชาติของอาหารดู แล้วคุณจะทึ่งว่าหลายเมนูอร่อยอยู่แล้วแบบไม่ต้องเติม เครื่องดื่มก็เหมือนกันค่ะ ลดความหวานลงทีละนิด ลิ้นของเราจะปรับตัวได้เอง แล้วเราจะค่อยๆ กลับมาสนุกกับรสธรรมชาติได้มากขึ้นอีกครั้ง ภารกิจที่ สอง คือ ปิดสวิตช์กินจุบจิบ เปิดโหมดเผาผลาญ ของว่างระหว่างมื้อเท่ากับเติมน้ำตาลเข้าสู่เลือดแบบไม่หยุด พอเรางดของว่างช่วงนี้ ร่างกายจะมีโอกาสดึงพลังงานเก่าออกมาใช้ เปรียบเหมือนเปิดโรงงานเผาผลาญให้ทำงานเต็มที่ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และทำให้เราสดชื่นขึ้นแบบยั่งยืน สองภารกิจนี้ง่ายแต่พลังสูงมากค่ะ ลองเลือกสักหนึ่งอย่าง เริ่มทำวันนี้ แล้วรอดูผลลัพธ์ใหม่ในร่างกายของคุณเลย และถ้าอยากรู้ว่าจะเลือกคาร์บยังไงให้ฉลาด อย่าพลาดคลิปหน้านะคะ คาร์โบไฮเดรตไม่ใช่ผู้ร้ายค่ะ แค่เราต้องรู้ว่าจะเลือกกินแบบไหนให้ได้พลังงาน โดยที่น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งพรวด ลองเปลี่ยนจากข้าวขาว ขนมปังขาว เป็นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต หรือธัญพืชหลากสีดูนะคะ ไฟเบอร์ที่อยู่ในคาร์บดีเหล่านี้ จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้เราอิ่มนาน ไม่หิวจุบจิบ และไม่ง่วงหลังมื้ออาหารอีกต่อไป ถ้าใครอยาก up level เพิ่ม ลองทำสองข้อนี้ดูค่ะ ข้อแรก เช็คฉลากทุกครั้งก่อนซื้อ ดูน้ำตาล ดูคาร์บ ให้แน่ใจว่าเราไม่ได้เผลอเพิ่มน้ำตาลเกินโดยไม่รู้ตัว ข้อ สอง ขยับบ่อยขึ้นค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นเข้ายิม แค่ลุกเดิน ทำ ไอ เอฟ หรือเต้นเบาๆที่บ้าน ก็ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้นแล้ว สรุปนะคะ หนึ่ง. เลือกคาร์บให้ฉลาด สอง. ขยับตัวให้มากขึ้น และ สาม. แถมรู้ทันฉลาด ทั้งหมดนี้คือ สาม สูตรลับที่ช่วยให้ร่างกายของเราลดน้ำตาลได้แบบไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ สุขภาพดีเริ่มที่การเลือกในทุกมื้อ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ